พูดเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ กำลังฉายทุกโรงภาพยนตร์ค่ะเรื่องพนอก็อยากจะให้ทุกคนได้ไปร่วมลุ้นกันว่าต้นกำเนิดจุดกำเนิดของพนอเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ไปดูภาพความสยดสยองความเสี่ยวที่เขาได้ทำไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆแล้วในเรื่องเนี่ยใช้เอฟเฟกต์ก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแต่งเอฟเฟกต์ซะมากกว่าค่อนข้างที่จะแบบสมจริงมากๆก็อยากให้ทุกคนได้ลองไปเสพความสวยงามตรงนี้ดู
จริงๆตอนถ่ายทำกับตอนที่เราเห็นมัน on air มันต่างกันยังไง
คือจริงๆตอนถ่ายทำอะเราไม่ได้รู้สึกว่ามันน่ากลัวเพราะว่าด้วยความที่เราอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วแล้วเราก็เหมือนตั้งใจกับการที่เราจะอยู่กับ character ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรแต่พอเขาตัดต่อมันมีหลายๆอย่างที่ออกมามันก็ค่อนข้างที่จะ เป็นไปได้ในเรื่องของความสยดสยองอย่างที่เขาบอกว่าเสียวสยองทุก2 นาที
เห็น feedback กลับมาไหมคะเป็นไงบ้าง
ก็มี feedback กลับมาค่ะก็หลายคนก็มีหลายหลายมุมมองเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องอยากให้ทุกคนลองไปเปิดใจดูว่าเป็นยังไงเพราะว่าในเรื่องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความตีความใหม่ด้วยไม่ได้เป็นภาคต่อของลองของซึ่ง มันก็จะเอามาดูว่าเอ้ยจุดกำเนิดเนี่ยอีตัวต้นเรื่องเนี่ยมันคือใคร
อ่า
ก็คือเราเอง
เออ
<laughs> ก็เพราะฉะนั้นก็ต้องลองมาดูกันค่ะ
แต่เราก็ทุ่มสุดตัวอยู่แล้วกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ทุ่มสุดตัวเพราะว่าก็เป็นความฝันของหนูอย่างหนึ่งเหมือนกันที่แบบว่าอยากเล่นภาพยนตร์เพราะว่าด้วยความที่เราก็เรียนจบภาพยนตร์ด้วยแล้วก็อยากเล่นภาพยนตร์มากคือไม่ใช่เพราะแบบเป็นงานหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเราวางตัวเองอะเป็นนักแสดง แล้วอยากแสดงศักยภาพที่ตัวเองแบบ ตั้งใจอยากได้ลองดูว่าแบบเอ้ยถ้าเราได้เล่นภาพยนตร์เนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะว่าเล่นละครกับเล่นภาพยนตร์มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันในเรื่องของความ realistic อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องของความคิดความ deep ของตัวละครอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ๆที่สนุกมากๆแล้วก็ดีใจมากที่ได้รับบทบาทในการเล่นภาพยนตร์ในครั้งนี้
แล้วในกองถ่ายได้มีแบบว่าสิ่งอะไรลี้ลับอะไรอย่างนี้ไหมเพราะว่า
ลี้ลับหรอ ลี้ลับหรอ
เจอไหมเจอไหม
เพราะในเมื่อมันเป็นแบบว่าเกี่ยวกับของเล่นของอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวตาลเองอ่ะไม่เจอแต่ว่าคนอื่นอ่ะมีเจอบ้างเพราะว่าในเรื่องของคาถาเรื่องของอะไรเงี้ยเราก็ใช้คาถาจริงๆก็เลยอาจจะเป็นคนจิตแข็งมั้งก็เลยไม่เจออะไรอะค่ะส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เจออะไรแต่คนอื่นจะเป็นคนเจอมากกว่า
เขาก็จะมาเล่าว่าเฮ้ยลี้ลับแบบนี้เรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แบบเฮ้ยวันนั้นแบบท่องคาถาอยู่แล้วอยู่เฉยรู้สึกเหมือนมีคนจับแขนอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราเชื่อเรื่องแบบนี้ไหมส่วนตัวเราอะไรอย่างเงี้ยว่ามีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเรา ก็เชื่อนะเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันไม่มีอ่ะก็คงไม่มีการเล่าขานหรือว่ามีภาพออกมาให้เราเห็นหรอกว่ามันมีเกิดอะไรขึ้นจริงๆก็มันขึ้นอยู่กับบุคคลมากกว่าว่าจะเชื่อมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็คิดว่าเราไม่ได้ลบหลู่หรือมีเจตนาอะไรที่มันไม่ดีค่ะ
ในภาพยนตร์ติดใจไหมคะกับภาพยนตร์ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยติดใจมากค่ะ ก็ดีใจมากที่ครั้งนี้ได้เล่นภาพยนตร์ก็ถ้ามีเรื่องถัดไปก็จะดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าพร้อมมากเพราะอยากเล่นภาพยนตร์มากเพราะว่าเป็น
ขอบทแบบนี้อีกเหรอ
ไม่เอาบทแบบไหนมาก็ได้ค่ะ แค่อยากลองดู character ไปเรื่อยๆ เพราะว่าไม่ได้ fix ตัวเองว่าจะต้องเป็นบทไหน แต่ว่าถ้าเป็นบทไหนที่รู้สึกว่าท้าทายกับตัวเองในการที่เราจะแสดงศักยภาพ ก็พร้อมที่จะรับเสมอ
อ่ะ
อย่างเรื่องนี้บทมันค่อนข้างยากเนี้ยเรากลับบ้านเราสามารถสลับ character หลุดมาไหมน้ำตาล
คือจริงๆแล้วตันก็มีไปเรียนเพิ่มค่ะ คือไปเรียนถึงจิตวิญญาณของการเป็นตัวละครนิดนึง เพราะว่าเราเป็นคนที่ออกจากตัวละครและเข้าตัวละครได้เร็วมาก ไม่ได้มีเรื่องกังวลในเรื่องของบางทีที่มันต้องดีมากๆ แล้วบางคนเขาจะออกยากนิดนึงเขาต้องใช้เวลา take time แต่ว่าเราเป็นคนที่อาจจะมีนิดนึงสักแบบ5-10 นาทีอะไรเงี้ยเพื่อที่แบบออกจาก character ตรงนั้นอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะเข้าออกได้ง่ายมากแต่ว่าก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เพราะว่า เรารู้สึกว่าในแต่ละเรื่องของที่ตัวตันเล่นเองเนี่ยตันจะดูทุกเรื่อง เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าจุดด้อยของเรา หรือสิ่งที่เราควรที่จะต้องเพิ่มหรือแก้ไขหรือว่าพัฒนาต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าควรที่จะเสริมตรงไหน ก็จะเอามาปรับในงานต่อๆไปเรื่อยๆค่ะ
อันนี้มีงาน ภาพยนตร์ติดต่อมาอีกบ้างไหม
อันนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันต้องถามผู้จัดการว่าแบบมีภาพยนตร์ติดต่อมาบ้างไหมแต่ว่าตอนนี้ก็มีถ่ายละครกับช่องวันอยู่ด้วยค่ะ
อ่ะน้ำตาลขอเคลียร์ข่าวเมื่อวานกับเพื่อนสนิทจีน่าหน่อยไม่ได้เกาเหลากันเนาะ
เออเมื่อวาน
ทำไมเนี่ยไม่เอามาด้วยกันเลยนะ <laughs> ก็
เออ
เขาบอกว่าข้อความความลับเราเยอะเหมือนกัน
แต่เมื่อวานนางเล่าลึกมากเลยนะ
จริงเหรอนางเล่าว่าอะไร
นางเล่าบอกว่าพอน้ำตาลแบบอกหักก็โทรนางทุกวันแต่ว่าพอตอนหลังก็หายไปเพราะ happy อะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือจริง ๆที่หายอ่ะไม่ได้หายไปนะคือทำงาน
เออ
คือเราทำงานหนักมากจริง ๆ ช่วงหลังเนี่ยคือทำงานเยอะมากถ่ายละครถ่ายหนังตอนนั้นมันเป็นช่วงที่แบบถ่ายหนังสองเรื่องติดกัน
อ่า
แล้วก็ละครอีกมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าอ๋อเวลาที่เหลือทั้งหมดก็คือขอนอนนิดนึงไม่ได้ไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้คุยกัน แต่เนี้ยก็เนี่ยเดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันเดือนหน้า
แล้วทีนี้เห็นข่าวใช่ไหมเฮ้ยพอหลังๆพอแบบไม่ได้ไปไหนมาไหนไม่ได้แท็กหากันอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็เลยบอกเกาเหลากันแน่แต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ก็คือจะให้ทะเลาะกันให้ได้เลย อยากจะให้ตี
เราจะให้หยุ่มให้ได้เลย
อยากจะให้หยุมหัวกันให้ได้เลย คือปกติเราก็หยุ่มกันตลอดอยู่แล้ว ก็จริง ๆ มันก็มีแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะมันก็มี message เข้ามาว่าเอ้ยทะเลาะกันหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือไม่ได้ทะเลาะบางทีเราก็มีงานมีการต้องทำเนาะเราไม่ได้มานั่งโฟกัสอยู่กับเพื่อนตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่คือบางทีเราก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ กันอยู่ว่าแบบเอ้ยเป็นยังไงมึงเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถามกันอยู่ก็คุยกันอยู่ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยได้คุยกันบ่อยมากขึ้นแล้ว เพราะว่าเรามีแผนที่จะไปเที่ยวด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้คุยเพราะว่ามันต่างคนต่างทำงานด้วย ก็เลยนั่นแหละอย่างที่บอกมันก็อาจจะห่างๆกันไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่าแบบเอ้ยเราเคยมีทะเลาะเรามีแบบนู่นนี่นั่นกันบ้างไหมก็มี เพราะว่าเราเองก็เป็นคนที่แบบว่า ช ขี้น้อยใจ
เออ
นางก็จะเป็นคนชิวๆ
เออนางก็บอกอยู่ว่าที่น้อยใจ
เป็นคนที่แบบรายละเอียดเยอะเราเป็นคน sensitive นิดนึงกับเรื่องเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันหายไปเราก็แบบมึงหายไปไหนมึงเป็นอะไรปะเนี่ย
เออ
อะไรอย่างงี้บ้างก็มีบ้างหรือบางทีเราพูดอะไรไปอาจจะเราไม่ได้คิดแต่ไปขัดหูนางนางก็จะมีความแบบเอ๊ะเอออะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เคลียร์เราเป็นคนที่ชอบเคลียร์เคลียร์แล้วจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เห็นบอกว่าล่าสุดแอบเป็นแม่ดันมากเลยเพราะตอนนี้เพื่อนเรากับจีน่ากับแน็กชาลี
อ้าวใครจะไปรู้
เออแล้วเราเชียร์หนักมากไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเพื่อน happy เราก็ happy
เออเขามาปรึกษาเราไหมครับเพราะหลายคนแบบเชียร์แบบจิ้นมากอะไรอย่างเงี้ย
เขาเพื่อนมึงเพื่อนก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เออ
มึงก็คือร้อนตัวมาก่อนเลย
ร้อนตัวอะไร ร้อนตัวทำไมก็คือแค่ถามเฉยๆว่ามันเป็นยังไงเพื่อนยังไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังเลยก็เพื่อนก็เข้าใจว่าเพื่อนก็แค่เล่า
แล้วเขามาปรึกษาไหมเขามาปรึกษาไหม
ยังไม่ได้คือนางจะเป็นคนประเภทที่ว่าถ้านางคุยกับใครหรือคบกับใครอยู่อะไรอย่างเงี้ยถ้านางชัวร์แล้วนางถึงจะพามารู้จักหรือแบบเล่าให้ฟังแต่ว่าถ้ายังไม่ชัวร์นางก็จะไม่เล่า
แล้วรู้ไหมว่าเขาจะทำเพลงให้กันเขาจะมีซิงเกิลกันเลย
รู้
เออ
ก็เลยแบบ ปกติหนีการร้องเพลงมาตลอดชีวิตเป็นไรเอ่ย
เออ
เดี๋ยวนี้จะมาลงพงร้องเพลง
เออ
งงมากนะคะคุณผู้ชม
แล้วเคยได้ยินนางร้องเพลงปะ
คือร้องไห้เพราะกว่า เอาง่ายๆแต่งงมากตอนนี้อยากจะร้องเพลงให้ได้เลย
เออเอามุมมองเราดีกว่าถ้าคู่นี้เขาจะจิ้นกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเพื่อน happy เราก็ happy
เออ
ใช่ไม่ได้กีดกันหรือว่าไม่ได้อะไรก็คือจริงๆมันก็โตกันแล้วแหละคือถ้าเขาอยู่กับใครแล้วเขาสบายใจหรือว่าเขารู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้เป็นแบบ
ค่ะ
สิ่งที่เขาสบายใจที่สุดแล้วเขาก็อยู่ที่เพื่อนเลือก
ในความสนิทเห็นเขา happy มากแค่ไหนคะกับคู่จิ้นเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยิ้มตลอดเวลานะ
แบบ
ก็เห็นเวลาอยู่ด้วยกันนะตามคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเราก็ทักไปแบบอะไรยังไงอะไรแบบไหน
เออ เออเออ
อะไรแบบไหนยังไงไหนเล่าเซอะไรอย่างเงี้ย
เห็นในคลิปเป็นไงเหมาะสมกันไหมน้ำตาลเพื่อนเรากับหนุ่มคนนั้น
ก็ถ้าแน็กชาลีก็ต้องจีน่านี่แหละที่เอาอยู่
เออก็เขาก็พูดนะว่าทางของเราสองคนมีความเสมอกัน
เพราะเขาก็เล่าว่าเขาไปมูมาจนเจอแน็กชาลี
ก็เขาเรียกว่าสิ่งเสมอกันไง เข้าใจเรื่องอย่างคือความที่แบบเป็นตัวตนของเขาเองจีน่าก็เป็นตัวของเขาแน็กชาลีก็เป็นตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเขา happy ที่จะอยู่ด้วยกันใน moment นั้นน่ะเราก็ไม่ได้อะไรเราก็รู้สึกว่าhappy กับเขา
อย่างน้ำตาลเคยร่วมงานกับแน็กชาลีไหมคะ
ยังไม่เคยค่ะยังไม่เคยร่วมงานกับแน็กชาลีเต็มๆ
ก็เลยยังไม่รู้ว่าเฮ้ยเขาเป็นหนุ่มยังไงอะไร
ใช่แต่คิดว่าเขาน่าจะเป็นผู้ชายที่อบอุ่น
เออ
อาจจะดูมีความแบบตลกตลาอะไรนู่นนี่นั่นแต่ว่าเราคิดว่าในเบื้องลึกเบื้องหลังของเขาเขาน่าจะเป็นผู้ชายที่อบอุ่น take care ดูแลอะไรเงี้ย
แล้วเรา cheer up ไหมคะ
เราก็เชียร์ทุกคนแหละแต่เพื่อน happy อ่ะเพื่อนมันอยากมีแฟน
อ๋อ
<laughs>
โอเค
ขอโทษนะจีน่า
โอเคค่ะ
เชื่อไหมเดี๋ยวมันส่งมาให้หนูแน่เลย
สวัสดีค่ะคุณจีน่า
สวัสดีค่ะคุณจีน่าเราช่วยแล้วนะ